แล้วนะคะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอ้อมนะคะแนะนำตัวก่อน
เริ่มครับผมมาจากบริษัท
ค่ะ วัดสังฆสิ นะคะวันนี้พวกเรามาทำอะไรคะวันนี้
เรากำลังจะไป ออกมาแนะนำหนังสือเล่มใหม่ของเรานะครับผม
ใช่ค่ะวันนี้วันดีวันนี้เรามีหนังสือเล่มใหม่นะคะที่อยากจะมาแนะนำให้กับทุกท่านนะคะได้รู้จักกัน
จากใครครับคุณอ้อม จากนายแพทย์ วิทยา
วิทการ นะคะบรมวิทยาศาสตร์ค่ะ
ใช่ครับท่านเป็น
เป็นนายแพทย์ที่ประจำอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
ตรงศิริราชเลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
เขาจะท่านจะได้ความรู้เกี่ยวกับ สูตินรีเวชต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง ที่เราอยากรู้นิดๆหน่อยๆ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าเป็นเรื่องประจำวันเรื่องในที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเลย
เรื่องไม่ไกลตัวเราเลยนะครับหนังสือของเราชื่อว่าความรู้รอบเอวนะครับผมมีจำหน่ายที่ร้านทีวี
ใช่ นะคะแล้ววันนี้นะคะนอกจากเราจะมีนะคะความรู้จากคุณหมอแล้วเนี่ยนะคะเรายังมีนะคะมีตัวอย่างหนังสือ
ครับผม ใช่ครับ
นะคะถ้าเกิดว่าสนใจก็ตรงนี้ได้นะคะ
เราลด 10%นะวันนี้นะครับผม
แล้ววันนี้นะคะ วันนี้เรามีอะไรมามอบให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่าน
ถ้าวันนี้เราใครมารับชมรับฟังคุณหมอ ทีมงานของเราได้เตรียมของที่เล็กๆน้อยๆนะครับ
ที่ระลึก ใช่แล้วนะคะ
เป็นสมุดโน้ตไว้แจกให้กับผู้เข้าชมทุกท่านนะครับผม
ค่ะนะคะอยากจะถามคุณหมอนะคะเดี๋ยวถามได้เลยนะคะ
คุณหมอ
คุณหมอพร้อมที่จะให้คำตอบกับทุกท่านไหมคะ
ถามได้เลยนะครับทุกเรื่องนะครับว่าเอ๊ะมันมีเรื่องตลกตลกความรู้รอบตัวคนเห็นรูปปุ๊บโอ๊ยมันทะลึ่งไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มันก็ไม่ทะลึ่งนะครับเพราะมันเป็น
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวันของเรานะครับที่ต้องใช้ชีวิตประจำวันกับชีวิตคู่กับคนรักของเราหรือว่าอะไรอะไร ต่างๆนะครับถ้าผมพูดว่าเกี่ยวกับเรื่อง มีเพศสัมพันธ์ว่ายังไงดี ประมาณนี้นะคุณรอบ
ใช่แล้วค่ะ
อาจจะเขินนะคุณรอบ
เขินนะคะเป็นผู้หญิงนี่อาจจะเขินนิดนึง
อย่าเขินนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเราเขินแล้วปุ๊บเราจะพลาดอะไรบางอย่างที่มันสำคัญไป
ว่าอะไรคะ
เช่นอาจจะ เราคิดว่าหน้า7 3 7ปลอดภัยไหม
อ๋อ
คุณหมอก็มีคำตอบครับว่าหน้า7 3 7อาจจะไม่ปลอดภัยยาคุมฉุกเฉินปลอดภัยไหมครับ
ตอนแรกเราคิดว่าปลอดภัย100%นะ
ไม่แน่ถามคุณหมอได้
แต่อ่านหนังสือเล่มนี้เราได้ความรู้ขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับเรื่อง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ยังไงดีการต้องป้องกันยังไงดี
ไม่ได้เกี่ยวไม่ ใช่ค่ะไม่ได้
ก็เดี๋ยวนี้นะครับคน
ความรู้รอบเอวไม่ได้เกี่ยวเฉพาะเรื่องเซ็กอย่างเดียวนะคะยังมีความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตครอบครัวก็มีหรือการดูแลตัวเองนะคะในชีวิตประจำวันนะคะเพราะหลายเรื่องสุภาพสตรีก็ยังไม่รู้นะคะวันนี้คุณหมอมีคำตอบมาให้นะคะแล้วก็นะคะท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะอาจจะสงสัยว่าวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันนะคะ
ใช่ ถูก ใช่ ครับผม
ลองมานั่งฟังกันก่อนนะคะวันนี้เรามีความรู้นะคะจากคุณหมอธีการนะคะ ก็ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสูตินรีเวชใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วคุณหมอเองไม่ได้ทำเกี่ยวกับสูตินรีเวชอย่างเดียวนะครับ
ทำอะไรบ้างคะ
ท่านดูแลเว็บไซต์ของศิริราชออนไลน์เลยนะครับ
ใช่แล้วถ้าเกิดว่า นะคะ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงพวกเราแล้วนะคะแววๆแล้วก็เชิญได้นะคะมานั่งรับฟังตรงนี้ได้นะคะเดี๋ยวคุณหมอจะขึ้นมากับทุกท่านนะคะแล้วก็จะได้รู้จักหนังสือความรู้รอบเอวกันมากขึ้นนะคะว่าความรู้รอบเอวแล้วจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องเซ็กเท่านั้นนะคะยังมีความรู้เกี่ยวกับการดูแลร่างกายดูแลตัวเองด้วยนะคะเชิญทุกท่านเลยนะคะใครที่มาแล้วนะคะได้ยิน
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ ลงทะเบียนด้านข้างก่อนได้นะครับ
ลงทะเบียนด้านข้างลงชื่อแค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวเราจะมีของที่ระลึกมอบให้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากจะถามคำถามมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย
เตรียมไว้ได้เลยครับ
คิดไว้ก่อนได้เลยนะคะที่อยากจะถามคุณหมอ
คุณหมอนี่แบบสุดยอดจริงๆ
นะคะ ใช่แล้วค่ะท่านไม่ได้เขียนแค่หนังสือความรู้รอบเอวเท่านั้นนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยท่านยังได้เขียนหนังสือในยังได้เขียนคอลัมน์ต่างๆด้วยนะคะ
ให้กับใครครับ
ให้กับหนังสือรถวันนี้
จริงเหรอครับ
ก็มีนะคะแล้วก็มีหลายหนังสือด้วยนะคะที่ท่านเขียนไว้
ใช่ครับผมแล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าคนที่อยู่ที่ศิริราชนี่จะรู้จักท่านดีนะครับเพราะท่านเป็นคนที่สนุกสนาน จะตอบปัญหาโดยที่แบบไม่รู้สึกเกร็งและไม่รู้สึกกังวลเลยครับท่านจะตอบแบบ
ใช่
แม่
ลองนะคะลองมานั่ง
เราเคยรับฟังแล้วที
ใช่ค่ะ
สนุกมากจริงครับคุณหมอจะ มองเรื่อง การใช้ชีวิตคู่มองเรื่องเซ็กหรือเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ให้ เป็นมุมมองที่น่ารับฟังครับเอาไปใช้ชีวิตประจำวันเราได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะกลายเป็นว่า หลายๆเรื่องที่ท่านไม่เคยรู้เนี่ยวันนี้ หนังสือเล่มเดียวอาจจะตอบได้หลายคำถาม
ใช่ครับเพราะบางคนคิดว่าเรื่องนี้โอ้อายจังเลยไม่น่าดูเลยอายแล้ว
นะคะ ค่ะ
แต่ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดหรือเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของเรานะครับ มันก็จะ แก้ไขลำบาก
ใช่แล้วค่ะ ยังไงเชิญนะคะเชิญทุกท่านที่ได้ยินเสียงของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งรับฟังนะคะบรรยายพิเศษจากอาจารย์หมอนะคะดิษการนะคะ
อย่างไรเดี๋ยวเราสักครู่แล้วกันนะครับเดี๋ยวคุณหมอกำลังลงมาเพราะตอนนี้คุณหมอกำลังใกล้ติดเคสอยู่
นะคะวันนี้นะคะเรายังมีหนังสือด้วยคุณเรื่องลดพิเศษเลยนะคะความรู้รอบเอวอย่างนั้น
พิมพ์เซลนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
จากร้านนายอินติดต่อด้านข้างได้เลยนะครับผม
หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ซื้อตอนนี้ซื้อในร้านในอินก็ได้นะคะ
ได้เหมือนกันครับยังลดอยู่นะครับหลังจากงานนี้แล้ว
ยังลดอยู่นะคะลดพิเศษ
คุณหมอมาแล้ว คุณหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้ว
คุณหมอมาแล้วนะคะคุณ
ถ้ายังไง เตรียมรับ ชมคุณหมอให้ความแนะนำให้เกี่ยวกับเรื่องทุกอย่างที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับความรู้รอบเอวงั้นเดี๋ยวขอเสียงตบมือให้คุณหมอนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับ
มากเลยนะคะ
มากนะครับที่แวะมาที่ศิริราช
หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักคุณหมอนะคะว่าท่านเป็นใครทำหน้าที่อะไรตำแหน่งอะไรนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคุณหมอก่อนดีกว่านะคะว่าตอนนี้คุณหมออินทานเนี่ยท่านรับผิดชอบและก็รับตำแหน่งบ้าง ค่ะ
ครับก็ผมก็ทำงานอยู่ที่นี่นะครับที่ศิริราชเนี่ยนะครับก็อยู่แผนกสูตินี่แหละครับนะ ทำมานานแล้วนะครับทำมาเป็นโอ้ยไม่อยากนับแล้วนะมันเยอะนะ
เยอะ
20 กว่าปี20 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาสูติที่อยู่ตึกนี้นะครับอยู่ตึกนี้นะครับอยู่ตึกสูนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ ช่วยงานของครับเป็นแล้วก็มี แต่
ค่ะ
ครับ ได้นะ
ค่ะแล้วทำไมคุณหมอถึงได้เลือกเรียนสูตินรีเวชคะ
ก็รู้สึก นะคือมันก็ต้องมีความชอบนะครับมีความชอบในการที่จะเรียนนะครับหลังจากที่เรียนจบไปแล้วจบแพทย์นะครับก็จบแพทย์ที่นี่นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกไปตอนเรียนจากงานใช้ทุนนะครับที่ต่างจังหวัดนะก็รู้สึกว่าดูคนไข้สูแล้วมันก็โอเคแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบนะครับก็เลยมา เรียนต่อก็เรียนต่อที่นี่เหมือนกันนะครับเรียนต่อที่นี่เหมือนกันแล้วก็จบแล้วก็เป็นอาจารย์ต่อที่นี่นะครับ
ก็คืออยู่ที่นี่ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะ
ยกเว้นเกิดไม่ได้เกิดที่นี่นะครับ
ค่ะคุณหมอคะอ้อมอยากให้คุณหมอเนี่ยขยายความนิดนึงเพราะหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจความหมายคำว่าสูตินรีเวชว่าควบคุมตรงไหนบ้างหมายถึงอะไรบ้าง
สูตินรีเวชก็พอเข้าใจกันไหมครับสูตินรีเวชก็คือดูแลเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยนะครับนะถ้าสูติก็จะเน้นไปเรื่องของการตั้งครรภ์และการคลอดนะครับส่วนนรีเวชก็เกี่ยวกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์ทั้งหลายแหล่นะครับเรื่องของมดลูกเรื่องของรังไข่เรื่องของการมีบุตรอะไรทั้งหลายแหล่นะครับก็เป็นเรื่องของทางนรีเวชก็คือช่วงที่ไม่ท้องก็เป็นนรีเวชช่วงที่ตั้งครรภ์ก็จะเป็นเรื่องสูนะครับจริงๆก็ดูแลตั้งแต่เด็กไปจนถึงวัยหมดประจำเดือนและวัยทองเลยนะฮะแต่ส่วนหนึ่งช่วงเด็กก็จะเป็นอาจจะมีหมอเด็กช่วยดูแลอยู่นะครับพอโตเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วก็อาจจะมาทางด้านสูตินรีเวชนะครับ
ค่ะ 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 นอกจากคุณหมอจะมีด้านงานออกตรวจแล้วเนี่ยอ้อมทราบมาว่าคุณหมอเนี่ยยังมีเว็บไซต์ของศิริราชออนไลน์ด้วยเว็บไซต์นี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะคุณหมอ
ครับคือเว็บไซต์นี้นะครับก็เป็นคณะนะครับไม่ใช่ของผมนะแต่ผมมีส่วนช่วยในการดูแลตรงนั้นอยู่นะครับก็เป็นเว็บไซต์ของคณะแล้วก็เรามีเวทีสำหรับถามตอบปัญหาสุขภาพนะครับไม่ใช่เฉพาะทางด้านสูนะครับทุกเรื่องเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ก็เป็นเว็บไซต์ที่มีคนเข้ามาถามแล้วก็มีอาจารย์แพทย์เป็นคนตอบคำถามนะครับก็จำง่ายๆครับศิริราชออนไลน์นะครับสะกดก็ตรงตัวเลยนะครับศิริราชออนไลน์นะครับพิมพ์หาคำนี้ก็เจอแหละครับหรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ของศิริราชแล้วก็จะมีเมนูที่บอกว่าถามตอบปัญหาสุขภาพครับอันนี้ก็จะเป็นเวทีหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
นอกที่สนใจสามารถเข้ามาถามพูดคุยกันก่อนไม่ต้องมาโรงพยาบาลนะมาโรงพยาบาลคนเยอะใช่ไหมครับนะนอกจากนั้นเนี่ยก็มี เราเรียกว่าเป็นห้องสมุดนะครับก็คือมีบทความเกี่ยวกับด้านสุขภาพที่จะให้เข้ามาอ่านกันได้นะเข้ามาอ่านเข้ามาศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะเด็กๆเข้ามาทำรายงานได้นะครับก็อยู่ใน
ค่ะ
ศิริราชออนไลน์เหมือนกันนะครับเป็นเราเรียกเป็น Public Library นะครับก็คือเป็นห้องสมุด สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับก็มีข้อมูลความรู้หลากหลายนะครับทุกเรื่องทุกโรคเลยนะครับ
ก็คือถ้าเข้าไปในเว็บไซต์นี้ถ้าเกิดว่า คนที่เข้าชมนี้ก็มีคำถามก็สามารถเข้าไปถามคุณหมอได้เหมือนกัน
โอ้ถามมาได้เลยครับแล้วก็ต้องรอนิดนึงแล้วเดี๋ยวอาจารย์แพทย์จะตอบให้นะครับแล้วแต่ว่าสาขาวิชาไหนเป็นโรคทางด้านไหนนะครับโรคทางด้านสูตินรีเวชก็มีผมก็มีทีมงานช่วยตอบนะครับถ้าเป็นโรคทางอายุรศาสตร์เรื่องอะไรก็จะมีอาจารย์คอยตอบคำถามให้นะครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะของคุณหมอแต่ว่าทีนี้เราจะต้องสอบถามนิดนึงว่าคุณหมอจับพลัดจับผลูยังไงถึงได้มาเขียนหนังสือเล่มนี้ได้คะเริ่มต้นจากอะไร